ส้มค่ะ สั่งส้มมากินค่ะ ส้มจากเชียงใหม่นะคะเนี่ย ส้มคัดพิเศษนี่คัดพิเศษของเขาค่ะ คัดพิเศษ นี่ประมาณนี้ค่ะ สดๆค่ะ สั่งสองวันถึง สองวันถึงค่ะ จากสวนที่อำเภอฝาง เชียงใหม่ค่ะ อันนี้แตกค่ะนะคะพิเศษยังแตกเลยค่ะ นี่ค่ะ